สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ยำเห็ด อันนี้เห็ดอะไรคะเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆ เรียกเห็ดอะไร ที่บ้านเรียกเห็ดหำพระหรือว่าเห็ดกระโปกพระ นี่เนาะ เราก็ไปเก็บเห็ดมานะคะเพื่อนๆ เรา เห็นเลยก็เลยจะเอามายำ อันนี้ไม่แก่นะ ถ้าแก่เขาก็จะดำนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ยังไม่แก่นะคะ จะขาวๆ ยิ่งถ้าเกิดใหม่เนี่ยก็จะขาวอย่างนี้เลยเนาะ นี่ อย่างเงี้ยแกะง่าย อันนี้เขาก็เริ่มโตแล้วนี่ แต่ว่ายังไม่แก่ อันนี้ ขาว ถ้าอันเล็กๆ เงี้ยแกะง่าย ป๊อดป๊อดป๊อดแบบนี้นะคะ นี่ อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออก นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็จะขึ้น อ่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้เหลืองๆ ออกให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้ม แล้วก็จะนำไปยำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว เอาออกให้หมดก่อน นี่เนาะ แล้วเราก็จะนำไปล้างนะคะ อันเล็ก นี่ อันเล็กก็จะออกง่าย หรือว่าถ้าใครไม่ชอบยำก็เอาไปทาเกลือย่างไฟก็ได้นะคะ นี่ จะนิ่มๆ อันนี้อ่อน อ่อนก็จะขาวๆ เนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้หมดเลยเนาะ นี่เนาะ เราก็ปอกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็จะนิ่มๆ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะคะ อุ้ย นิ่ม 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 เดี๋ยวเราจะนำไปล้างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะนำไปลวกหรือว่าต้ม แล้วก็จะไปยำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเรายำเลยเนาะ นี่นะคะ ล้างเสร็จเราก็จะซอยหรือว่าหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เหมือนกึ๋นไก่เลยนะคะ เหมือนกึ๋นหรือว่าเหมือนดึ๋นน่ะ นี่ อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็กไม่ต้องหั่น หรือว่าไม่ต้องซอย นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปลวกนะคะ นี่นะคะ ตั้งน้ำร้อนเนาะ จะเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ ใส่รสดีใส่ไปในน้ำ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปลวก นะคะ ให้เขาสุกเนาะ เดี๋ยวให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็พอแล้วเนาะ พอเดือดแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะตักมาใส่จาน รอการยำนะคะเพื่อนๆ ให้เขาเย็นเนี่ยเราก็จะนำไปยำเนาะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมายำเห็ดที่เราลวกไว้เนาะ นี่นะคะ เย็นแล้วเราก็จะมายำนะคะ ก็จะมีส่วนผสมก็จะมีนี่นะคะ พริก หอมแดง หอมแขกนี่แหละ แล้วก็มะนาว ต้นผักชีใบเลื่อย กระเทียม เดี๋ยวเราจะเอาพริกไปตำเนาะ ก็จะมีน้ำปลาร้า น้ำเชื่อม แล้วก็จะมีผงชูรสนะคะ ผงนัว เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บเนาะ ตำ กลัวไม่เผ็ดจี๊ดจ๊าด เราใส่พริกแห้งไปอีกด้วยเนาะ นี่นะคะ พริกแห้งไปด้วย กระเทียมสองกลีบ นี่นะคะ เป็นอันเสร็จเนาะ แล้วก็เราก็จะมายำ ยำในครกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ประมาณนี้พอแล้ว ต้องแหลกมาก ชูรส ชูรส ผงนัว ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย หรือว่าใครไม่ชอบก็ใส่น้อย แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ปลาร้า ปลาร้า น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมสัก เนาะ นะคะ ใส่หอม ใส่หอมแขกลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะบีบมะนาว นี่เนาะ ก็จะมืดๆ สักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นยังไง บีบมะนาวลงไป มะนาวเพิ่งเก็บมาก็เลยไม่ค่อยมีน้ำ เอาเปรี้ยวๆ หวานๆ เนาะ แซ่บๆ เปรี้ยวอีกสักนิดนึง เห็นไหมคะ เราก็จะเอาเห็ดลงไป เห็ด นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ มืดสักนิดนึงเนาะ โอ้ย ดู ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป นี่นะคะเพื่อนๆ แซ่บเลย ตักใส่จานเลยค่ะ ไม่ได้ชิมเลย นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะ ยำเห็ด <laughs> เห็ดเหลืองๆ เห็ดหำพระนะคะ หรือว่าก็จะกรุบๆ นะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ